ชีวิตดี Happy Life
วันนี้เสนอเรื่อง หัวใจเต้นช้า อายุยืนยาว อัตราการเต้นของหัวใจ คืออัตราความเร็วของการบีบตัวของหัวใจ เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย มีหน่วยในการวัดเป็นครั้งต่อนาที ซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจของคนเรานั้น เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นยืน นั่ง เดิน นอน และขึ้นอยู่กับสภาวะความเครียด รวมทั้งสุขภาพร่างกายโดยรวมของคนเรา อัตราการเต้นของหัวใจ ไม่เพียงแต่ช่วยทำให้เราทราบได้ถึงสภาวะความผิดปกติของร่างกายเราเท่านั้น แต่ยังช่วยบ่งบอกถึงสุขภาพของหัวใจได้อีกด้วย ยิ่งหัวใจเต้นเร็ว ก็แปลว่าประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อหัวใจของเราไม่ดีพอ ที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้อย่างเพียงพอ ตรงข้ามกับหัวใจเต้นช้า ที่แปลว่า กล้ามเนื้อหัวใจของเราสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ โดยไม่ต้องบีบตัวบ่อย ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาและผู้ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะมีอัตราการเต้นของหัวใจที่ต่ำ แต่กลับมีสุขภาพแข็งแรง เนื่องมาจากหัวใจของคนเหล่านี้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ทำให้ไม่ต้องบีบตัวเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายบ่อยๆ ลักษณะอัตราการเต้นของหัวใจที่ดี โดยปกติแล้วในช่วงเวลาพักผ่อน หัวใจของคนเราจะมีอัตราการเต้นอยู่ที่ 72 ครั้งต่อนาที หรือประมาณ 60-80 ครั้งต่อนาที ส่วนในทารกและเด็กเล็กจะมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 90-140 ครั้งต่อนาที แต่สำหรับนักกีฬาที่ถูกฝึกเป็นเวลานาน หรือผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ อาจจะมีอัตราการเต้นของหัวใจเพียง 30-50 ครั้งต่อนาที ซึ่งผู้ใหญ่ไม่ควรมีอัตราการเต้นของหัวใจเกิน 100 ครั้งต่อนาที เพราะนั่นเป็นสัญญาณที่แสดงว่ามีปัญหาสุขภาพ โดยมีการศึกษาในประเทศเดนมาร์ก ซึ่งถูกตีพิมพ์ในวารสาร Heart ที่ทำการศึกษากับชายวัยกลางคนกว่า 3,000 คน เป็นเวลา 16 ปี พบว่าผู้ที่มีอัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า 90 ครั้งต่อนาที มีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากกว่าผู้ที่มีอัตราการเต้นของหัวใจช้ากว่าถึง 3 เท่า วิธีวัดชีพจร ชีพจรคืออัตราที่หลอดเลือดหดและขยายตัวตามจังหวะการเต้นของหัวใจ สามารถวัดได้หลายที่ในร่างกาย เช่น บริเวณข้อมือทางด้านนิ้วหัวแม่มือ ขมับ มุมกระดูกขากรรไกรล่างข้างๆคอ ข้อพับแขน ขาหนีบ บริเวณขาพับ และบนหลังเท้าทางนิ้วหัวแม่เท้า ซึ่งวิธีการจับชีพจรมีดังนี้ วางปลายนิ้วมือ2นิ้ว ได้แก่ นิ้วชี้และนิ้วนาง วางเบาๆที่บริเวณเส้นชีพจร และไม่ควรใช้นิ้วหัวแม่มือ เพราะว่าชีพจรบริเวณนิ้วหัวแม่มือจะเต้นแรง อาจทำให้เกิดความสับสนได้ วิธีจับชีพจรและการคำนวณมี3วิธี ได้แก่ 1. การคำนวณแบบเร็ว ซึ่งจะนับจำนวนชีพจรที่เต้นภายในเวลา 10 วินาที แล้วคูณด้วย 6 ตัวอย่างเช่น ในเวลา 10 วินาที นับชีพจรได้ทั้งหมด 12 ครั้ง นำมาคูณ 6 ก็จะได้เป็น 12 คูณ 6 เท่ากับ 72 ครั้งต่อนาที 2. การจับชีพจรแบบละเอียด แบบ 30 วินาที แล้วคูณด้วย 2 ตัวอย่างเช่น ในเวลา 30 วินาที นับชีพจรได้ทั้งหมด 35 ครั้ง ให้นำมาคูณ 2 ก็จะได้เป็น 35 คูณ 2 เท่ากับ 70 ครั้งต่อนาที 3. การจับชีพจรแบบละเอียดแบบ 60 วินาที วิธีนี้สามารถนำจำนวนชีพจรที่นับได้มาใช้ได้เลย โดยไม่ต้องคำนวณเพิ่มเติมใดๆ เพราะเป็นการจับชีพจรครบ 1 นาทีแล้ว หัวใจเต้นช้าดีอย่างไร หัวใจที่เต้นช้าไม่ได้มีประโยชน์แค่เพียงทำให้สุขภาพแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังส่งผลทำให้คนเราไม่เหนื่อยเร็วอีกด้วย นอกจากนี้การที่หัวใจเต้นช้าลง ก็จะทำให้หลอดเลือดลดความตึงเครียดลง ทำให้เซลล์ในหัวใจได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ ส่งผลให้เลือดที่ถูกสูบมีออกซิเจนมากขึ้น และร่างกายก็ได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ ซึ่งจะทำให้มีอายุยืนยาวขึ้นด้วย หัวใจเต้นเร็วส่งผลร้ายอย่างไร ในวารสารวิชาการของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เปิดเผยเกี่ยวกับการศึกษาเมื่อ 60 ปีก่อนว่า ผู้ชายที่มีอัตราการเต้นของหัวใจสูง จะมีแนวโน้มมีความดันโลหิตสูง มากกว่าผู้ที่มีอัตราการเต้นของหัวใจต่ำ เพราะการที่หัวใจเต้นเร็ว จะทำให้เกิดความตึงเครียดของผนังหลอดเลือด ส่งผลให้สมดุลระหว่างความต้องการออกซิเจนของหัวใจ และความสามารถในการสูบฉีดเลือดของหัวใจลดลง นอกจากนั้นยังพบว่าการเต้นของหัวใจที่เร็วกว่าปกติ ยังมีการเชื่อมโยงกันกับโรคหลอดเลือด การเสียชีวิตอย่างกระทันหัน และมีความเสี่ยงเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย ทำอย่างไรให้หัวใจเต้นช้าลง การจะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจช้าลงไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่พยายามลดความเครียดและหมั่นออกกำลังกาย รวมถึงการเลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มแอลกอฮอล์ เลิกรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่น อาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่มีรสหวานหรือเค็มจัด นอกจากนี้ในวารสารของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ยังได้แนะนำให้ทำสมาธิ ซึ่งสามารถช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายลงได้อีกด้วย เมื่อได้ทราบถึงข้อดีของการมีหัวใจเต้นช้าแล้ว เราควรหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพแบบจริงจังกันสักที เริ่มจากการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันละ 30 ถึง 45 นาที สัปดาห์ละ 3 ครั้ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วอย่าลืมดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้ว เพื่อให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ